วันนี้เราอยู่กับ Yamaha Grand Filano Hybrid Connected ปี สองพันยี่สิบสาม กับรูปทรงสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกและมีไฮไลท์โดดเด่นกับเครื่องยนต์ Blue Core ที่ติดตั้งระบบมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อช่วยในการออกตัวทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น จึงถือได้ว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่เหมาะกับการใช้งานได้ในทุกวัน โดยนอกเหนือไปจากระบบเครื่องยนต์ ระบบความปลอดภัยทั้งในส่วนของช่วงล่าง ระบบเบรก รวมไปถึงเทคโนโลยีต่างๆแล้ว ยางก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ส่งเสริมความปลอดภัยและความมั่นใจในการใช้งานด้วยเช่นเดียวกัน ครั้งนี้เราอยากจะแนะนำยางสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าและไฮบริดสายพันธุ์รักโลกที่มุ่งเน้นการประหยัดพลังงานและความมั่นใจในการขับขี่ และนี่คือยาง อี บี ศูนย์ หนึ่ง จาก IRC Thai ยางสำหรับรถจักรยานยนต์ อี วี รุ่นแรกในไทย IRC EB ศูนย์ หนึ่ง เป็นยางคอมเปาว์สูตรใหม่ โดดเด่นเรื่องการลดแรงต้านทานการหมุนกับพื้นผิวถนนได้ต่ำกว่ายางทั่วไป มาพร้อมกับการยึดเกาะและระยะเบรกที่สั้นอยู่ในระดับค่ามาตรฐาน รวมถึงอายุการใช้งานทนทานเหนือกว่ายางทั่วไป และเพิ่มขีดความสามารถในการขับขี่ ด้วยนวัตกรรมโครงสร้างใหม่ Lightweight Profile ซึ่งสามารถลดน้ำหนักของโครงสร้างยางได้เบากว่ายางทั่วไป แน่นอนว่าเราได้ทำการติดตั้งใส่รถ Grand Filano Hybrid Connected กับยางขนาด หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสอง ทั้งหน้าและหลัง และได้ลองใช้งานจริง พบว่าการขับขี่ใช้งานในเมืองที่เต็มไปด้วยพื้นถนนหลากหลายแบบ รวมไปถึงพื้นผิวที่ไม่เรียบในหลาย ๆ เส้นทางของกรุงเทพ พบว่าการตอบสนองของยางในการยึดเกาะถนน และความนุ่มนวลทั้งต่ออัตราเร่งในรอบต้นและกลางเป็นไปได้อย่างดี รวมไปถึงเมื่อต้องเจอกับสถานการณ์รถติดในเมือง การซอกแซกและเปลี่ยนทิศทางทั้งในโค้งระยะกว้างหรือแคบ ก็สร้างความมั่นใจและคล่องตัวได้มากยิ่งขึ้น พิเศษอย่างยิ่งกับลายดอกยางเอกลักษณ์ใหม่ ที่นอกจากช่วยลดแรงเสียดทานในทิศทางการวิ่ง ยังมาพร้อมกับลายแก้มยางแบบใหม่ ที่จะเพิ่มความโดดเด่นให้กับรถมอเตอร์ไซค์ให้สมกับเป็นยางเพื่อรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าและไฮบริดอย่างแท้จริง IRC EB ศูนย์ หนึ่ง ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครก็ตามที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าและรถมอเตอร์ไซค์ไฮบริดที่มองหายางที่คู่ควรกับการใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และมองหาความประหยัดต่อการใช้งานได้ในทุกๆวัน IRC EB ศูนย์ หนึ่ง